اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم.
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับขอความสุขสันตินะครับ วันนี้พาพี่น้อง ครับมา เที่ยวชมนะครับบรรยากาศการเปิดมัสยิดนะครับช้างเผือกนะครับดุนนุชนะครับก็มีแขกผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเข้ามาร่วมงานอย่างมากมายนะครับผมตอนเช้าๆนะครับทางมัสยิดนะครับจัดเลี้ยง ไก่ทอดนะครับน้ำพริกหนุ่มล้ำลำนะครับผม ก็ จัดเต็มนะครับทั้งชาทั้งข้าวเหนียวทั้งข้าวต้มนะครับมีให้พี่น้องได้รับประทานกันนะครับ คณะกรรมการนะครับมีชั้นนอกชั้นในนะครับอันนี้ชั้นในนะครับคอยต้อนรับพี่น้องที่เดินทางมา ร่วมเปิดนะครับมัสยิดในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นงานระดับจังหวัดเลยครับระดับภาคเลยนะครับเป็นงานใหญ่มากนะครับ พี่น้องมุสลิมมะในชุมชนต่างๆครับต่างให้ความสนใจนะครับมาช่วยมัสยิดอย่างเต็มที่นะครับ ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจนะครับเพื่อจะได้มีส่วนร่วมในการเปิดมัสยิดในครั้งนี้นะครับเนาะเวทีก็อลังการนะครับไว้รอท่านประธานมาเปิดนะครับเราจะเห็นความงดงามนะครับของมัสยิดนะครับซึ่งเป็นมัสยิดหมายเลขหนึ่งนะครับของจังหวัดเชียงใหม่ที่จดทะเบียนขึ้นกับกรมศาสนานะครับ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มขายของที่ระลึกนะครับของมัสยิดนะครับก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ค่อนข้างจะหนาตานะครับ ก็ในบริเวณงานนะครับก็ปิดถนนทั้งซอยนะครับเนาะพี่น้องหลายพื้นที่หลายจังหวัดนะครับหลายอำเภอนะครับเข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับมีเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะครับอสนะครับเข้ามา คือความปลอดภัยนะครับก็เข้ามารักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้อง ที่มาร่วมงานนะครับและพร้อมมารอต้อนรับท่านจุฬาราชมนตรีแล้วก็ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับตอนนี้กำลังรอต้อนรับนะครับ ครับ นะครับอันนี้ขบวนแรกนะครับขบวนแรกก็เป็นของ จุฬาราชมนตรีนะครับ ท่านอรุณบุญชมนะครับท่านชลีฟศรีเจริญนะครับก็เดินทางมาถึงณบริเวณงานแล้วนะครับผม ครับก็จะเห็นว่าการเดินทางมาก็ได้รับการตอบรับจาก พี่น้องในพื้นที่โดยเฉพาะท่านอิหม่ามมุสตอฟาฮาซันนะครับ ท่านนายกอบจนะครับแล้วก็ แขกสำคัญหลายท่านนะครับเข้าคือการเยี่ยมคารวะท่านจุฬาราชมนตรีของเฮานะครับผม ครับก็ถือว่านะครับงานนี้นะครับ เป็นงานช้างนะครับงานช้างงานใหญ่สำหรับเมืองเชียงใหม่ของเรานะครับผมอันนี้เป็นคณะกรรมการจังหวัดนะครับ ทั้งพื้นที่เชียงใหม่พื้นที่ตากนะครับ ก็เข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับผม อันนี้ก็เป็นกลุ่มสตรีมุสลิมเชียงใหม่นะครับผมก็จะมีรถไฟฟ้านะครับ รับผู้คนนะครับ จากสถานที่จอดรถที่กำหนดไว้นะครับ ก็เอามาส่งที่หน้ามัสยิดนะครับ เนื่องจากมัสยิดมันมีสถานที่จอดรถนะครับผม ก็ถือว่าเป็นงานที่ตื่นตาตื่นใจนะครับ ของพี่น้องมุสลิมเชียงใหม่นะครับ แล้วก็พี่น้องที่มาเยี่ยมเยียนนะครับ ทางมัสยิดก็ฝากขอบคุณนะครับ นี่ทางคณะของท่านชาดาไทยเศรษฐ์นะครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ ได้มาถึงแล้วนะครับ ท่านได้ลงรถมาแล้วนะครับ ก็กล่าวทักทายนะครับ เจ้าหน้าที่ปกครองนะครับ ในฐานะรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนะครับ ก็ทักทายปราศัยนะครับ ก็พูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่นะครับผม ก่อนที่จะเดินทางไปเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับก็สลามกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ในพื้นที่นะครับ ท่านอิหม่ามมุตตอฟาท่านยงยุทธยานะนะครับ ก็ตอนนี้ก็เดินทางเข้าสู่ห้องพักรับรองนะครับ ที่ทางมัสยิดได้จัดไปฮื้อนะครับผม ครับพี่น้องก็ยืนตั้งแถวนะครับ รอต้อนรับท่านนะครับอันนี้ก็พาท่านเข้าไปยังห้องรับรองนะครับ ที่ทางมัสยิดจัดเตรียมไว้ครับผม อันนี้ก็ภายในห้องรับรองนะครับ ก็มีท่านนายกเทศมนตรีนะครับ ท่านผู้ช่วยเลขากอทนะครับ ท่านชลีฟศรีเจริญนะครับ แล้วก็ท่านรองผู้ว่านะครับ ก็คือการต้อนรับท่านชาดานะครับ ก็พร้อมยื่นนะครับ ขอความช่วยเหลือนะครับในด้านต่างๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องที่ดินนะครับ ผมก็ถือว่านะครับเป็นโอกาสของพี่น้องมุสลิมนะครับ ที่ได้พบผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ท่านชาลีฟศรีเจริญนะครับก็ท่านหนึ่งนะครับ ที่เป็นแคนดิเดตรัฐมนตรีนะครับ ตอนนี้พาท่านไปพิธีเปิดนะครับเราจะเห็นผู้คนนะครับ มากมายนะครับที่มาร่วมพิธีเปิดในครั้งนี้นะครับ ผมก็เป็นที่น่าปลาบปลื้มปิติยินดีนะครับ ในการจัดงานครั้งนี้นะครับ ทั้งพี่น้องช้างเผือกนะครับ และพี่น้องมุสลิมในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ผมก็ถือว่าครับเป็นงานที่น่าประทับใจอย่างนิ่งงานหนึ่งนะครับ เอาไปฟังผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ได้อู้ได้คุยนะครับ เกี่ยวกับการเปิดงานในครั้งนี้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ก็มาร่วมกิจกรรมนะครับ มาแสดงความยินดีนะครับ แล้วก็มารับของที่ระลึกจากมัสยิดนะครับ
ครับผมวรวิทย์ เชยสวัสดิ์รองผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่ ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่ท่านนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวร ให้ได้กล่าวแสดงความยินดีเนื่องจากท่านผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่ได้ติดภารกิจนะครับพระท่านนายกรัฐมนตรีในพื้นที่ครับ
เรียนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ท่านอิหม่ามคณะกรรมการมัสยิดและพี่น้องมุสลิมทุกท่าน กระผมนายอรุณบุญชม ผู้ได้รับความเห็นชอบให้ดำรงตำแหน่งจุฬาราชมนตรี ขอแสดงความยินดีกับคณะกรรมการ อิสลามประจำมัสยิดอันนูรหรือมัสยิดช้างเผือก และปวงสัพบุรุษทุกคน
ผม ยงยุทธยานาคครับประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ขอแสดงความยินดีกับมัสยิดที่จดทะเบียนเป็น001ของชาวจังหวัดเชียงใหม่ครับ ท่านเลขาธิการ สันติบาตอาหรับโลกกล่าวอยู่คำเดียวครับ เขากล่าวว่า มุสลิมที่เกิดในประเทศไทย เป็นมุสลิมที่โชคดีที่สุดในโลกแล้ว ท่านอย่าไปคิดว่าท่านเป็นศาสนาชุมชนกลุ่มเล็กๆของประเทศไทยครับท่านโชคดียิ่งกว่าท่านเกิดในประเทศมุสลิมด้วยซ้ำ รัฐบาลไทย แม้กระทั่งทาง ทุกๆหน่วยงานให้ทุกศาสนาเท่าเทียมกัน ขอแสดงความยินดี กับอิหม่ามบิหลานพระเตม ทุกๆท่านและสัปบุรุษของทุกๆท่านครับอัลลอฮฺประทานสิ่งดีงามให้แล้วนะครับก็ขอให้พวกท่าน รักษาและก็เป็นตัวอย่างของชาวเชียงใหม่ชาวภาคเหนือตลอดไปครับขอเราผมขอบทุกท่านครับ
ผมนายสรกิจฮัสซัน อิหม่ามมัสยิดช้างเผือก ขอขอบพระคุณ พระท่านอรุณบุญชมจุฬาราชมนตรี และท่านฮัจญีชดาไพเศษ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติ มาเป็นประธานในพิธีเปิดอาคารมัสยิดช้างเผือกในวันนี้
ไม่มีประเทศไหนเท่าประเทศไทยครับ นี่คือความรู้สึกที่ผมบอกได้เลย ประเทศมุสลิมเองนะครับก็ยังไม่ดูแลมุสลิมเราหรือว่าสนับสนุนกัน มากมายอย่างนี้แล้วก็ได้รับความเมตตาจากพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็พี่น้องชาวไทย นะครับที่ ถึงเราจะเป็นผู้คนส่วนน้อย สนามบินสถานที่ต่างๆมีที่ละหมาด ผมไปปากีมายังหาที่ละหมาดไม่ได้นะครับ ไปแต่ว่ามายังละหมาดตามพื้นเลยใช่ไหมครับใช่ป่ะครับ <laughs> นี่คือเรื่องจริงที่เราได้รับความเมตตานะครับจากแผ่นดินนี้นะครับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรา ดีใจครับได้ มามีส่วนร่วมใน การเปิดมัสยิดนะมัสยิดก็ถือเป็นบ้านของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ท่านเชคสร้างมาก็ยังสร้างไม่หมดเห็นไหมอัลเลาะห์กำหนดไว้นะครับอัลเลาะห์กำหนดไว้ผมเองผมเรียนด้วยความเคารพว่าครั้งหนึ่งผมเคยเจอผู้หลักผมเป็นเด็กมีผู้หลักผู้ใหญ่พูดกับผมว่าเงินที่ก่อสร้างมัสยิดอย่าเอามาจากต่างประเทศอย่างเดียว ให้เป็นเงินของคนในท้องถิ่นด้วยนะครับเป็นการร่วมกันแล้วก็นี่อัลเลาะห์กำหนดไว้ให้มาเช็คมาทำให้ยังต้องให้พี่น้องมุสลิมนี่คือสิ่งที่อัลเลาะห์กำหนดไว้แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีงามแล้วผมว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาวช้างเผือกของชาวเชียงใหม่ แล้วมัสยิดราคาเท่าไหร่ไม่สำคัญนะครับ สำคัญว่ามีประกอบอิบาดัตหรือเปล่า นะครับมีการเยี่ยมเยียนมุสลิมหรือเปล่านะครับมีการทำในหลักการที่ถูกต้องหรือเปล่าอันนี้สำคัญที่สุดครับ ไม่ใช่ราคามัสยิดอยู่ที่คนที่เป็นมุสลิม นะครับมีการเยี่ยมเยียนมีการออกกัดหรือไม่นะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับผมฝากคณะกรรมการไว้ด้วยนะครับผมฝากคณะกรรมการไว้ด้วยว่าการออกกัดนั่นคือการ เป็นสิ่งที่ ในหลักศาสนาถือว่ายิ่งใหญ่นะครับเราก็จะรู้ว่าลูกหลานเราพี่น้องเราพรรคพวกเราอยู่กันเป็นยังไงสุขสบายดีไหมนะครับมันเป็นการแล้วก็ไปดูว่าเขาได้ประกอบ ศาสนกิจไหมเจ็บป่วยไหมอะไรอันนี้ผมถือว่า5หลักเนี่ยต้องมีไว้ในมัสยิดนะครับผมจะเป็นมัสยิดที่ราคาเท่าไหร่ก็ตามแต่ถ้าไม่มีการประกอบอิบาดะห์ที่ดีนะครับก็ชุมชนนั้นก็จะลำบากเพราะชุมชนในจังหวัดเชียงใหม่นะครับต้องถือว่าคนรุ่นอาวุโสมีความเข้มแข็งในเรื่องศาสนา ผมเชื่อว่าคนรุ่นใหม่และพวกเราก็จะต้องสานต่อกันต่อไปนะครับให้เกิดความดีงามและให้เป็นมัสยิดที่เป็นบ้านของอัลเลาะห์นะครับ ผมอยากจะขอบคุณบรรพบุรุษขอบคุณคณะกรรมการและผู้มีส่วนร่วมนะครับที่สามารถทำให้เรื่องราวมันจบได้สวยงามนะครับก็ด้วยอัลเลาะห์ให้ความเมตตาแล้วสิ่งที่สำคัญนะครับความรักความสามัคคี ของพี่น้อง ในช้างเผือกในเชียงใหม่เป็นเรื่องสำคัญครับมุสลิมต้องรักกันนะครับต้องรักกันแล้วก็ต้องอยู่ในหลักการที่เรา ในหลักการของเราในหลักของศาสนาของเรานะครับและผมเชื่อว่ามัสยิดแห่งนี้จะเป็นมัสยิดดี ชุมชนดีแน่นอน จะได้รับบารักัตไปคนในชุมชนก็จะมีความสุขนะครับแต่ถ้า การบริหารมัสยิดไม่ดีการดูแลมัสยิดไม่ดีชุมชนก็จะแตกแยก นะครับกรรมการมัสยิดผมฝากไว้เลยนะครับจากประสบการณ์อันนี้จะว่าไม่เป็นไม่น่าพูดแต่ก็ต้องพูดนะครับกรรมการมัสยิดต้องมีความเป็นธรรมต้องดูแลนะครับแล้วทำทุกอย่างให้โปร่งใส นั่นคือจะเป็นมัสยิดที่อัลเลาะห์ให้ความโปรดปรานและก็จะดีไปถึงชุมชนผู้คนในมัสยิดนั้นนะครับผม ทุกที่ทุกแห่ง มีปัญหาแต่ปัญหามีไว้แก้ปัญหาไม่ได้มีไว้ให้ทะเลาะกันปัญหาไม่ได้มีไว้ให้พี่น้องแตกแยกแต่ปัญหาทำให้เรารักกันสามัคคีกันแล้วก็ร่วมกันแก้ปัญหานะครับผมเชื่อว่ามัสยิดแห่งนี้จะได้รับบารักัตสลามัตจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับผมขอเปิดอาคารมัสยิดช้างเผือกจังหวัดเชียงใหม่ณบัดนี้ครับผม
والصلاة والسلام.
على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك خير الجزاء.